ยังไงก็รัก
เอาเหรอพอดีแฟนคิดถึงอีกแล้ว
เมียเอกกี้คะเดี๋ยวให้
เอาเดี๋ยวบอกพี่พลอยกินข้าวก่อนนะ
เก๋
บอกสิ
บอกดิกินให้อร่อยนะ บอกดิกินให้อร่อยนะ
ที่รัก
รักไหมรักได้นะ
ยังไง ก็รักเธอยายแก่
ทำไมวะ
เออเดี๋ยวบอกพี่พลอยกินข้าวก่อนนะ
บอก
แฟนแฟนกินข้าว
บอกดิกินให้อร่อยนะ บอกดิกินให้อร่อยนะ
ที่รัก
กินให้อร่อยนะ
ที่รัก
รักไหมรักได้นะ
เลิกรักเลิกจะติ้งติดโอ้เลิกพอจบ
bye bye ยัง bye bye ก่อน ฝากติดตามด้วยบอกดิฝากติดตามด้วยเร็ว
มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในการที่เรียก
อ๋อ อันนี้คือการแสดงใช่ปะ bye bye ยัง bye bye ก่อน ฝากติดตามด้วยบอกดิฝากติดตามด้วยเร็ว
ติดตามเลยจะเล่นจะเล่น นี่หลุดเทเลโชว์มาเนี่ยภาค เราเพลงอะไรวะ
อ๋อ อันนี้คือการแสดงใช่ปะ
คือแม่แม่หมอภาคช่องเก้าทีนี่เขาภาคมินิเมาส์จบข้างไหน
สวยนะสวยนะ
ผมอ่านการ์ตูนเนี่ยตัวเนี่ยเหรอดราก้อนเควสทำไม ตัวบอสเลยดราก้อนเควส
อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye
ไปละ
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
จุ๊บ
จุ๊บ
โอ้ยน้องพลอย
จุ๊บยังไง
น้องอิงอายุ
จุ๊บยังไง
ไม่ได้จุ๊บแบบ
ปอนจุ๊บยังไง ปอนจุ๊บยังไง
รักนะจุ๊บจุ๊บไม่ได้รักจุ๊บเก่าแล้วรักจุ๊บ
อืม